สวัสดีครับ
สวัสดีครับตอนนี้อยู่ในรายการผู้พิมพ์ว่าเวอร์เตอร์หรือว่า Just Football นะครับ
แต่วันนี้เราไม่อยู่สนามฟุตบอลนะครับเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่ที่ประชาสามวลีครับ
เรามาทำอะไรฮะ
มาดูน้อง สาวๆปักชุน
ใช่มีน้องๆน่ารักด้วยนะนี่ก็เป็นสาวๆปักชุน
แล้วพวกก็เอาน้ำแร่มาให้พวกน้องๆนะครับ
นี่คือดีต่อสุขภาพแน่นอนป่ะเผื่อเป็นแรงพลังให้น้องชนะวันนี้
ไปครับ
สวัสดีค่ะลองสวัสดีครับ นำหรือยังนำหรือยัง ไอ้ยะโอ้โหรับไม่ได้ฮะ ไม่เป็นไร
ไม่ตบอย่างแรง
ใครตบแรง ทางฝั่งเขา <laughs> น่าสงสารน้องจังเลยนี่นะครับน้องเบอร์18นะครับ คนนี้นะครับ เอาละฮะเอาละฮะมาละปั๊บโอ้โห ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับเอาใหม่ครับ ตอนนี้โค้ชขอเวลานะฮะช่วยบอกสถานการณ์หน่อยครับพี่ภพครับ
โดนน้ำเยอะอยู่ครับเขาตบกันอย่างแรง
ไอ้ยะ โอ้โห หนักหน่วงได้ตั้งตัดไปปั๊บ กลัวกลัวกลัว เด เอา เจ้าเกจังสัน
หน้าร้อนร้อนอย่าง
ใช่ครับ โอ้โหย ตบ ปั๊บ ดี เย้ มาเร็วๆ FC เร็ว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 ไปให้เขาเร็วเร็วดิ นั่นน่ะน้องมายานั่นมายา ละเร็วเร็วนี่เอาเร็ว สู้ๆนะคะสู้ๆนะคะติดตามมาเป็นปี เฮ้ยเขาน่ารักมากเลย
แค่เฝ้ามอง แค่ชื่นใจ แค่ยิ้มผ่านลมฟ้าไป
นี่คือความใฝ่ฝันของไอ้อ้วนไอ้อ้วน เราจะเป็นนักวอลเลย์แบบนี้ใช่ไหม เราต้องเสิร์ฟน้ำพี่เขาให้เป็นก่อนนะ
นี่ต้องชนะแน่เลย บอกแล้วไงว่ากินแล้วชนะ
ดูดีนะ โอ้โหเย้ พยายามอยู่เนาะ มายาลงไปแล้วครับตอนนี้ มายาลงไปแล้วฮะ โดนมายาแน่นอนนะ ดี เอา ปัดเธอ <laughs> ว่ายสวยลูกสาวแม่ มายาเราต้องแข็งแรงลูกเราต้องสู้เข้าใจไหมคะ โอ้ย
เมื่อเช้าเป็นไงรู้ไหม มาถึงปุ๊บเห็นเขาวอร์มอยู่ อยู่ท่าเนี้ย
มันก็โอเคนะคะไปค่ะสู้ค่ะ
เย้แมตช์นี้น้องชนะแล้วครับ